คณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับวันนี้ครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านหัวนาคำตำบลหัวนาคำอำเภอ ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นงานทำบุญกฐินสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านหัวนาคำพี่น้องชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ยสะออนไลน์ครับนะครับยังบ่ทันคำพี่น้องมาปูสาดปูเสือจับจองพื้นที่หนาเวทีเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้พื้นที่เฮากว้างกว้างครับวันนี้พื้นที่ น่าจะ สองไร่ถึงสามไร่ได้เลย นะครับพื้นที่กว้างหลายนะครับพร้อมที่จะรองรับท่านที่มาชมการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เป็นงานบุญกฐินของพี่น้องชาวบ้านหัวนาคำเด้อนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเฮามีการทำการแสดงอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเดินทางไกลในจักน้อยนะครับตอนนี้เฮากะได้ติดตั้ง ระบบเวทีระบบอุปกรณ์ต่างๆเราคืบหน้าไป มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเวลาสี่โมงกว่าๆโดยประมาณ มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับวันนี้ทำการแสดงปกตินะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ที่เมตตานะครับให้ ลูกหลานทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้มา ร่วม สืบสานนะครับอนุรักษ์ศิลปะการแสดงของหมอลำชาวอีสาน นะครับพี่น้องที่มารวมในงานก็ถือว่านะครับเรางดใช้คำว่ามาม่วนมาซืนงดใช้คำว่ามาเฉลิมฉลองเนาะนะครับถือว่ามาสืบสานวัฒนธรรมการแสดงหมอลำอีสานด้วยกันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณก็จะเป็นเวลาเริ่มทำการแสดงในแต่ละค่ำคืนของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเราหลังจากมื้อนี้มื้ออื่นก็สิเดินทางย้อนกลับไปจักหน่อยไปหาพี่น้องชาวห้วยเม็กพี่น้องจังหวัด กาฬสินธุ์คือเก่านะครับไปหาพี่น้องข้างอำเภอห้วยเม็กเด้อนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็อีกหนึ่งวันอีกหนึ่งข่าวสารครับวันที่สามสิบเอ็ดครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้อีกมือสองมือนี่แหละพี่น้องนะครับเรามีการไลฟ์สดบรรยากาศนะครับการถ่ายทอดสดบรรยากาศการแสดงนะครับล่ำเรื่องไม่เอามาสู่พี่น้องทางออนไลน์ฟังนะครับครั้งแรกที่เราจะไลฟ์สดพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับเป็นการไลฟ์กลุ่มปิดนะครับให้เพื่อปรับให้ตามสถานการณ์นะครับเป็นการไลฟ์สงวนสิทธิ์ในกลุ่มปิดเท่านั้นทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับสำหรับไลฟ์วันที่สามสิบเอ็ดผู้ใดบ่ท่านเข่ากลุ่มฝ่าไปรอในกลุ่มเด้อเราจะไม่มีการไลฟ์เปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการไลฟ์เปิดใดๆทั้งสิ้นเป็นการสงวนสิทธิ์การแสดงเฉพาะกลุ่มปิดเท่านั้นเด้อนะครับสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดอยู่ที่บ้านหนองแวงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำการแสดงปกติเด้อในห้วงของเดือนตุลาคมนะครับอย่าคิวงานการแสดงของเรายังปกตินะครับวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับยังปกติอยู่บัดนี้ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารหาคณะเจ้าภาพ นะครับแจ้งข่าวสารไปยังคณะเจ้าภาพหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รอให้กำลังใจโทรเขามากกะหลายทักเขามาทางเพจกะหลายว่าคิวงานแต่ละหมองแต่ละบอลนั่นทำการแสดงปกติไหมมียกเลิกไหมนะครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าตามมติครม.นะครับตามมติของคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าในส่วนราชการก็ดีได้แจ้งออกมาแล้วสำหรับเกณฑ์กฎกติกาในการจัดมหรสพนะครับว่าไม่มีคำสั่งนะครับในการงดการจัดมหรสพหรืองดงานรื่นเริงเพียงแค่ว่าในแต่ละงานนั้นเราจะมีการปรับนะครับปรับรูปแบบการแสดงปรับรูปแบบฟอร์มเวทีปรับรูปแบบแสงสีเสียงให้ไปในทิศทางไหนนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของพื้นที่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ต่างๆนะครับส่วนของการแสดงหมอลำนั้นหมอลำการแสดงมีการปรับนะครับการแสดงความไว้อาลัยอย่างสูงสุดนะครับของคณะหมอลำสารบันศิลป์ก็ได้ปรับได้วางแนวทางไว้ชัดเจนนะครับหลักการในส่วนของการแสดงแต่ละมือเด้อสั้นเราไปเล่นยุไสก็แล้วแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการแสดงเราจะมีในการส่วนของลำดับลำดาพิธีการนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยนะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับหรือว่าแม่หลวงของเฮานะครับเฮากับสิมีการแสดงความอาลัยความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านในทุกๆงานในทุกพื้นที่ที่เราไปทำการแสดงนะครับ สำหรับคิวงานที่ยกเลิกหรือคิวงานที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเลื่อนวันแสดงทางเพจจะโพสต์ประชาสัมพันธ์นะครับทางเพจสิโพสต์ประชาสัมพันธ์ส่วนวันไหนที่เพจยังไม่ได้โพสต์ประชาสัมพันธ์ว่ามีการยกเลิกหรือการเลื่อนการแสดงนั้นก็ถือว่าเป็นคิวการแสดงตามปกตินะครับอันนี้คือทำความเข้าใจกับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหรือว่าคณะเจ้าภาพหรือว่าคนที่รอให้กำลังใจนะครับรอไปติดตามผลงานการแสดงหน้าเวทีนะครับพี่น้องสอบถามคำมาหลายบางสายได้รับแน่บ่ได้รับแน่พอมันโทษส้นกันหลายในช่วงของ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับขอโทษขออภัยหลายๆขออนุญาตใช้สื่อตรงนี้ในการชี้แจงนะครับคิวงานที่ไม่ได้ยกเลิกหรือไม่ได้เลื่อนการแสดงเราทำการแสดงปกติส่วนคิวงานที่ยกเลิกหรือเลื่อนการแสดงเราจะโพสต์ประชาสัมพันธ์ทางเพจนะครับอันนี้คือแจ้งความแจ้งรายละเอียดให้กับพี่น้องได้รับทราบทั่วกันเด้อนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมีโชว์ แสดงความอาลัยนะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าหรือแม่หลวงของเรานะครับวันที่สามสิบเอ็ดเป็นคืนแรกแล้วก็ลำเรื่องพระรถเมลีให้กับพี่น้องทางบ้านพี่น้องทางหน้าจอออนไลน์ได้รับชมเป็นคืนแรกเหมือนกันนะครับอย่าลืมสนับสนุนให้กำลังใจกันทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์ของเรานะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับเมื่อนี้โอ้ยสะอ่อนหลายนะครับพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับเหมาะกับการฟังร้องฟังลำกับพี่น้องที่ ล่อมาให้กำลังใจเด้อนะครับฟาร์มมาปูศาสตร์นะครับพื้นที่ก็ว่ากว้างแล้วแต่ว่าพี่น้องปูศาสตร์สิเต็มแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับ ปูศาสตร์ใกล้จะเต็มแล้วนะครับขอบพระคุณกำลังใจจากแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกท่านที่แสดงความเป็นห่วงนะครับแสดง ความเป็นห่วงเป็นใยของทีมงานเขามาขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับทั้งทางข้อความแฟนเพจก็ดีทั้งทางโทรศัพท์ก็ดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อันนี้ระบบรถลำโพงของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาตามที่พี่น้องเห็นคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะเมื่อคืนมีการปรับสเต็ปเวทีแล้วก็รถลำโพงของเราก็ไม่ได้ตั้งในตำแหน่งที่เป็นจุดตั้งปกติถ้าจุดตั้งปกติจะอยู่ประมาณนี้เมื่อคืนนี่อยู่ประมาณรถคันนั้นครับพี่น้องอยู่ประมาณรถคันเหลืองนั่นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรับกันไปตามสถานการณ์หน้างานครับส่วนพื้นที่นะครับพื้นที่อันนี้คือขออนุญาตชี้แจงอีกครั้งหนึ่งพื้นที่ในการติดตั้งเวทีของคณะหมอลำซานและบันเทิงศิลป์ใช้ความกว้างเวทีนี่นะครับจากซ้ายไปขวานะครับจากลำโพงขั้นเนี่ยไปหาลำโพงขั้นนั้นเนี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า เมตรนะครับ บ่ต่ำกว่า สี่สิบห้า เมตรความลึกจากหน้าไปหลังไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับอันนี้คือบ่ต่ำได้พี่น้องต่ำกว่านี้บ่ได้นะครับอันนี้คือแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไปหาทางคณะเจ้าภาพน้ำเด้อนะครับจัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะให้สมนะครับเพราะว่าขั้นสถานที่คับแคบหรือมันน้อยมันกับหนึ่งครับ ความอลังการหน้าเวทีเนี่ยลดลงลดลงเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งฉากเราไม่ได้ขึ้นเต็มระบบไฟระบบจอต่างๆเราไม่ได้ขึ้นเต็มนะครับ แต่ว่าการแสดงเราจัดเต็มเหมือนเดิมส่วนอุปกรณ์บางอย่างก็ขึ้นได้บางอย่างก็ขึ้นไม่ได้จังสินะพี่น้องผมเลยอยากอยากให้พี่น้องซอยอ่าเบิ้งพื้นที่แล้วก็สำรองไปแน่นะครับสำหรับทางคณะเจ้าภาพเด้อ เอาคืนนี้เจอกันเด้อนะครับคืนนี้เจอกันอยู่ที่บ้านหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาให้กำลังใจสามทุ่มโดยประมาณชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีสอดแจ้งนำกันสำหรับพี่น้อง หน้าจอออนไลน์นะครับหน้าจอออนไลน์รอรับชมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มคืนนี้มาเจอกันนะครับสามสิบเอ็ดกสิพอกันกับพี่น้องทางออนไลน์เด้อ